สวัสดีครับทุกคนใช่นะฮะผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ไม่รู้ไม่ใช่เป็นคนที่คือคือกูช่วงนี้มันเจอแต่อะไรการเมืองไม่รู้นะฮะนอกจากส่องทวิตเตอร์อะไรพวกนี้อันนั้นคือเราเข้าไปหาข่าวอ่านข่าวอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่อันเนี้ยเอ่อผมทำข้อสอบข้อสอบคือมันก็จะมีลำดับของคนที่สอบต่างๆเนาะมันก็ต้องเขียนลำดับข้อสอบที่หัวกระดาษผมได้ลำดับมาเขาก็กำหนดลำดับมาให้แล้วคุณก็ต้องเขียนแล้วลำดับที่ผมได้เนี่ยคือหนึ่งหนึ่งสองแล้วเมื่อกี้กูเล่นเกมผมเจอบอสชื่อว่าอีตูอีตูใช่แต่ผมจะเรียกมันว่าอีตูแล้วผมก็ชนะอีตูไม่ได้สักทีผมอยากซัดหน้าอีตูสักครั้งอยากให้อีตูมันแพ้น่ะอีตูมันมันเก่งเกินไปมันขี้โกงมันฮิวเลือดได้ด้วยนึกออกไหม